กราบสบายดี มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว แต่ว่ามื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวอยู่ในสวนยางพาราของลินดาเอง มื้อนี้ลินดามาซอกงัว แต่ว่าบ่เห็นงัว แม้ว่าบ่เห็นงัวตัวหนึ่ง เป็นงัวของลินดาตัวน้อย หั้นซอกบ่เห็น ลินดาก็เลยมาซอก ย่างอ้อมซอกก็เลยบ่เห็น ก็เลยได้ผักนอกมา อย่างน้อยก็ยังได้เอาเมือสู่กิน และมื้อนี้ลินดาก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยัง มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาຊົມวิวสวนยางของลินดา เอา ก็เลยปาดผักนอก และก็จะมาพาทุกคนຊົມสวนยางของลินดาเอา เพราะว่าลินดากะว่ามาเบิ่ง เพราะว่าสิเป็นกรีดแล้ว ถ้าแต่ว่าเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เป็นกรีด ลินดาก็เลยมาเบิ่ง แล้วก็มาซอกคนที่จะมาเปิดหน้ายางให้ลินดาเด้อ สำหรับใผที่อยากมาเปิดหน้ายางให้ลินดาก็สามารถสมัครได้นะจ๊ะ สามารถสมัครได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนี่ ทางหลังลินดาก็จะเป็นสวนยาง แต่ว่าจะเป็นตาอีตนคนที่จะมาเปิดหน้ายางให้ลินดาเบิ่งเด้ มันชัน มันเป็นภู มันเป็นภูแบบว่าต้องได้ปีนกรีดเลย ถ้าว่ากรีดตอนกลางคืนก็ต้องระวังเลยจ้ะ ต้องมีหัวโคมดีๆ ถ้าว่าบ่อยากหัวแตกค่ะ ถ้าบ่อยากกิ้ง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 ลงมา ให้ลินดาຮັບຜິດຊອບตลอดเลยชีวิตเลยได้บัดนั้น <laughs> และตอนนี้เฮาก็จะออกมา ตอนนี้เฮาอยู่โนนที่ 2 เฮาก็จะออกไปโนน 1 กันเลย เพราะว่าถ้าว่าบ่เห็นงัวแล้ว เฮาก็จะมารีวิวสวนยางนิดนึง แล้วเฮาก็จะพากันออกเมือ แล้วก็ผักนอกอย่างน้อยเฮาก็ได้เมือซุบแหละ ต่อไปแล้วเฮาก็จะมาย่างนำลินดามาเลย ลินดาจะຊົມสวน เป็นสวนที่ใหญ่เป็นกรีดแล้ว แต่ว่าบ่ทันมีคนมากรีดช่วยจ้า หาคนเปิดหน้ายางอยู่เด้อ สามารถสมัครได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยเด้อ ไป ย่างลินดาออกมาเลย มันก็เป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่พอกรีดแหละ สาวพรหยังก่อ สาวพรก็กดเป้า ลินดากอดต้นยางพารา อย่างน้อยก็ยังกอด รุ่นพี่ได้เงิน <laughs> ไปออกมากันเลย ออกมาโนนที่ 2 กันเลยนะจ๊ะ ว่าลินดาคิดว่า ตอนที่ปลูกลินดาอยู่ ม.5 นี่แหละ ตอนนี้ก็จักปีแล้ววะ จะ 8 ปีแล้ว เป็นกรีดแล้วจ้า หนาม นี่ก็จะเป็นทางออก ออกกันเลย หรือว่าจะปีนออก โอ้ย และทางหลัง ทางหลังก็จะเป็นโนนแรกนะจ๊ะ เป็นโนนแรก แต่ว่าต้นมันบ่ทันเป็นกีบ แต่ว่า พูนี้มันเป็นกีบแล้วนี่ ก็บังเอิญว่าพ่อแม่มีสวนยางแบบว่าหลายพันไร่ แต่ว่าให้ลูกเป็นแบบนี้ เพราะว่าพ่อแม่อยากให้ลูกติดดินซื่อๆนะ แบบว่า <laughs> เราบ่ทันเปิดเผยนะ แบบว่าเป็นคนรวย <laughs> บ่อยากจะว้าวเลยจ้ะ <laughs> อย่าหัวไหม อย่าหัว อย่าหัวไหม ออกมา เก็บซื้อไม่ และทางนอกเราก็จะเป็นบ่อนนี้คือเป็นบ่อนที่ปล่อยให้งัวแบบว่า งัวก็มีเป็นแบบว่าพันกว่าตัวนะ แบบว่าเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงเล่นๆซื่อๆนะ แบบว่าบ่ได้คิดจริงจัง คือแบบเลี้ยงเล่นๆซื่อๆ แล้วก็ออกมาเลย และนี่ก็จะเป็นคางงัวของเฮานะจ๊ะ เป็นแบบว่าเฮ็ดเล่นซื่อๆนะ ความจริงก็คือแบบงัวก็คือนอนแบบว่าเต็มไปเลยนะ อันนี้ก็คือแบบว่าเฮ็ดน้อยๆนะ แบบว่าเฮ็ดให้พอมีพองามหั้นนะ ไป ออกไปกันเลยจ้า ตอนนี้ลินดาก็จะพาทุกคนออกเมือละ เพราะว่า จะได้เมือบอกพ่อว่าซอกงัวบ่เห็น ออกมา เขาก็คือสงสัยเนาะ มีงัวพันกว่าตัวเองเลย <laughs> คอกน้อยแท้น้อยล่ะ และนี่ก็จะเป็นต้นมะนาว ต้นมะนาวตัวนี้อ่ะ ปกติมะนาวจะหลาย แต่ว่ามันบ่หลายย้อนว่ามีคนมาขโมย มีคนมาลัก เพราะว่าปลูกหยังบ่ได้เลย มีแต่คนมาจ้องลัก เบิ่งหยัง อะไร และนี่ อนาคตเฮาว่าเราจะปลูกผักกันนั่นเอง เราจะปลูกผักแล้วก็จะไปเฮ็ดเป็นหนองปลา เฮ็ดเป็นหนองปลา แล้วเราก็จะขุดหนองให้มันเป็นหนองปลาแล้วก็ จะมีตูบน้อยๆแคมหนองเพื่อจะเป็นการต้อนรับสำหรับ FC เฮาที่มาแต่ไทยสำหรับไผที่อยากมาลิ้นนำลินดาสาวลาวก็สามารถมา ลิ้นในสวนมานั่งกินปลา และก็ มานั่งกินผัก ที่ปลอดสารพิษที่เฮากำลังจะวางแผนว่าจะปลูก แล้วก็จะไปเฮ็ดเป็น หนองปลาหลายๆหนองเพื่อว่าจะเลี้ยงปลาต้อนรับ FC เฮาโดยเฉพาะเลยก็แบบว่า <laughs> ที่ดินหลายพันไร่อะนะ <laughs> เอามาเลยไหม แบบว่านั่งชมทางนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็น สวนยางสินะ ก็แบบว่าจะนั่งกินเบียร์ แบบว่าซิลๆดมขี้ยางกันไป <laughs> ดมน้ำยางกันไปนะ <laughs> เหม็นขมคอเลย <laughs> ออกมา จะได้หันหลังไปเบื้องทางก่อน ย่านหัวสุดปาก อะไรสำหรับ FC คนไทยที่ว่าอยากมากรีดยางเปิดหน้ายางเขามา ก็สามารถมาได้เด้อเพราะว่าลินดาจะเฮ็ดบ่อนฮองฮับ แต่ว่ากล้องสั้นๆก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า กล้องลินดา เพราะว่ากล้องลินดาบ่มีกันสั่นซึ่งว่าแบบว่าพ่อแม่อยากให้ติดดินก็เลยบ่ให้งบมาซื้อไม้กันสั่น <laughs> ก็เลยแบบ <laughs> ได้ทำตัวติดดินไปก่อน ก็ประมาณนั้นแบบว่าพ่อแม่อยากให้รวยมื้อใดก็แบบว่า จึงได้ซื้อไม้กันสั่นมาใส่แต่ว่าถ้าว่า FC อีตนก้อนก็ <laughs> ให้ไม้กันสั่นเฮาก้อนก็ได้ และเฮาค่อยตอบแทนเป็นป่า ในสวนยางของเฮา แต่ว่าเฮากำลังซอก แบบว่า จังหวะที่พ่อแม่แบบว่าเปิดโปงความรวยก่อน และตอนนี้เราก็ได้อยู่จุด แลนด์มาร์คของมาแล้ว นี่นั่นเองนะจ๊ะเราจะเฮ็ดเป็นบอลลินหมดเลย แถวนี้เราจะเฮ็ดเป็นบอลลินหมดเลย แล้วก็ เฮ็ดแบบว่าให้มันคักๆเอาเฟืองมาใส่หลายๆเฮ็ดแบบว่าเอาเฟืองอัดมาเพื่อนั่งกินเบียร์กลางค่ำกลางคืนสินะลินดาก็ว่าไปสิแหละคันคายรีสอร์ทสำหรับใครที่ยังมานอนกองฟางนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะจ๊ะ และตอนนี้ลินดาก็จะมานำเสนอนี่ก็คือเป็น บ่อนกินน้ำของงัวเฮานั่นเองนี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแร่เนาะซึ่งสร้างมาโดยตรงมาจากญี่ปุ่น ก็เพื่อให้แบบงัวเฮาได้กินน้ำที่ดีก็จะมีแบบ อันนี้ก็คือจะเป็นใบซาจากเล็กจากน้อย ใส่ให้มันกินหอมหอมแบบว่าให้งัวแบบเฮากินจากน้อยนะและนี่ก็คือเถียงเฮาทางนอกอาจจะเบิ่งแบบธรรมดา แต่ว่าทางในหรูหราปานราชวังเลย แต่ว่าเฮาบ่เปิดให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าน้อยคน ถ้าว่า FC ของเฮาบ่มาบุกสวนเฮาก็คือเฮาจะบ่ยอมเปิดทางในของ เถียงเฮาเพราะว่าทางในมัน แปลว่าคือราชวังที่ดูไบยังไงอย่างนั้นนะแปลว่าอย่างนี้นะ อะไรเฮาก็จะขึ้นไป นั่ง ในเถียงก่อนตอนนี้ฮ้อน รู้สึกว่าฮ้อนละ อะไรตอนนี้เราก็จะขึ้น มานั่งเพื่อพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ ลินดาก็จะ มากราบขอขอบใจ FC ทุกคนที่ติดตามลินดาจนว่า สิฮอดแสน แสน sub แล้ว ถ้าลินดาได้โล่มื้อใดลินดาก็จะมาเฮ็ดคลิปขอบใจ FC ทุกคนอีกเทื่อหนึงมื้อนี้ลินดาอาจจะ มื้อนี้ลินดาอาจจะติดตลกไปสักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเมื่อนี้พ่อจะได้แล้วก็เลยติดตลกไปซะเพื่อเมื่อเลยได้ให้ก็มี <laughs> และตอนนี้ลินดากับซีได้เมื่อแล้วเมื่อพากันมาซ่องวัวแล้วเพราะว่าวัวลินดาไปเห็นตัวหนึงแล้วมื้อนี้ลินดาจะขอ กราบขอขอบใจ FC ทุกคนที่เบื้องลินดาแต่ต้นจนจบมื้อนี้ลินดา ขอขอบใจอีหลีเด้อและกาสำหรับไผที่เบื้องลินดาก็ขอให้ปีใหม่ฟ้าใหม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสำหรับคลิปนี้ลินดาขอลาไปก่อนบ๊ายบาย